เมื่อเกษตรกรเลี้ยงหมูไทยกำลังแย่ทั้งโรคระบาดหมู โควิด และหมูเถื่อน ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะครับ ย้อนกลับไป 2-3 ปีที่ผ่านมา สถานการณ์โรคอหิวาต์แอฟริกาในหมูได้แพร่กระจายไปทั่วโลก และส่งผลกระทบต่อหมูในประเทศไทยตายเป็นจำนวนมาก จนทำให้เนื้อหมูขาดตลาด ราคาทะยานไปถึงเกือบโลละ 200 กว่าบาท อีกทั้งโควิด19 ก็ยังมาสร้างวิกฤตซ้อนวิกฤต ทำให้เงินเฟ้อ ราคาสินค้าอุปโภคและบริโภคที่ปรับเพิ่มขึ้น รวมทั้งค่าไฟ น้ำมัน อาหารสด ปรับราคาขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนทำให้ต้นทุนในการขนส่งต้องปรับตัวขึ้นสูงตามราคาน้ำมัน ส่งผลต่อต้นทุนในการผลิตอีกด้วย เมื่อหมูเถื่อนจากต่างประเทศถูกลักลอบนำเข้ามาขายอย่างโจ่งแจ้งในช่องทางโซเชียลมีเดีย ความโลภของคนที่มองเห็นประโยชน์ส่วนตนมากกว่าส่วนรวม ลักลอบนำเข้าชิ้นส่วนหมูที่ต่างประเทศทิ้ง เอาเข้ามาขายโดยไม่ผ่านการตรวจสอบโรค ไม่มีคุณภาพ มีสารปนเปื้อนอันตราย ไม่ปลอดภัย และที่สำคัญอาจมีเชื้อโรคระบาด ASF เข้ามาด้วย ในขณะที่ผู้บริโภคนิยมของถูก ซื้อหมูเถื่อนที่วางขายในช่องทางออนไลน์ต่างๆ ก็ยิ่งจะทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูไม่อยากกลับมาลงทุนเพื่อเลี้ยงหมูอีก เพราะเกษตรกรเห็นแล้วว่าคงจะอยู่รอดในตลาดได้ยาก เพราะยิ่งมีหมูเถื่อนที่ราคาถูกกว่า แต่หมูมีโรค หมูมีสารเร่งเนื้อแดง ไม่ผ่านการตรวจโรคเข้ามาปะปนในระบบหมูของประเทศไทย ดังนั้นถ้าคนไทยไม่ช่วยคนไทยด้วยกัน เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูอยู่ไม่ได้ อนาคตคนไทยก็คงจะต้องกินหมูแพงกว่าตอนนี้อย่างแน่นอน.